ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับกลับมาพบกับลงทุนศาสตร์อีกแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาพูดกันเรื่องของความรู้แน่นๆบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าแน่นหรือเปล่าหลายคนบอกโอ้เรื่องนี้ง่ายมากเลยพี่อ่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องลูกหนี้การค้านะครับ ลูกหนี้การค้าเนี่ยจริงๆเป็นช่องทางการหลุดรอดของเงิน หรือว่าช่องทางการไซฟอนเงิน การโกงกินบริษัทที่ง่ายมากนะครับ เราจึงจำเป็นต้องวิเคราะห์ลูกหนี้การค้าเสมอนะครับสำหรับการลงทุนในหุ้นเนาะ ยิ่งเป็นหุ้นที่ดูมีความต้องสงสัยแล้วนะครับมีความแบบบางบางบางหุ้นบางตัวมันมีแบบ คนติดตามน้อยเป็นหุ้นเล็กอะไรเงี้ยนะครับหรือเป็นหุ้นที่คนบอกว่าเป็นหุ้นปั่นอย่างเงี้ยพวกนี้ยิ่งต้องตามละเอียดเลยเพราะว่าถ้ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นหุ้นที่มีความเทาๆแล้วเนี่ยนะครับตัวเลขลูกหนี้การค้าเนี่ยสำคัญมากนะครับคราวนี้ผมจะอธิบายกลไกการทำงานของบัญชีเบื้องต้นนิดนึงนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราขายสินค้าไปชิ้นหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทนะสมมติผมขายหนังสือแล้วกันนะครับหนังสือหนึ่งร้อยบาทขายหนังสือไปหนึ่งร้อยบาทครับผมก็ลงในรายได้ว่าหนึ่งร้อยบาทนะลงในบัญชีเอ่อกำไรขาดทุนนะว่ามีรายได้หนึ่งร้อยบาทคำถามว่ามีเงินเข้ามาจริงๆไหมมีเงินสดเข้ามาจริงๆไหมคำตอบก็คือจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับเพราะไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าซื้อเป็นเงินเชื่อเราก็ถือว่าเรารับรู้รายได้ทั้งสิ้นนี่ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าหลักเกณฑ์การรับรู้รายได้ของบัญชีเนี่ยคือเราจะรับรู้รายได้ก็ต่อเมื่อเราโอนความเสี่ยงของสินค้าชนิดนั้นให้กับลูกค้าแล้วตีความง่ายๆก็ตามว่าถ้าลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเอาสินค้าไปใช้แล้วถ้าเจ๊งถ้าเสียลูกค้าต้องรับผิดชอบเองประมาณนี้คอนเซ็ปต์มันคร่าวๆประมาณนี้คือเมื่อเราโอนความเสี่ยงไปให้ลูกค้าแล้วเนี่ยเราถือว่าลูกค้าเนี่ยได้รับสินค้าและบริการแล้วเราต้องรับรู้รายได้ในบัญชีโดยไม่สนใจว่าเราได้เงินสดหรือเปล่านะถ้าเรารับรู้ถ้าลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดเราก็รับรู้เป็นเงินสดเข้ามานะครับถ้าลูกค้ายังไม่จ่ายเชื่อไว้ก่อนเราก็นับเป็นลูกหนี้การค้านะครับใดๆก็ตามคือตัวของกำไรขาดทุนเนี่ยมันจะขึ้นเพราะว่ารายได้มันจะมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาบริษัทใดๆก็ตามที่เขาอยากจะปั่นหุ้นให้ไตรมาสนี้ขายดีๆนะครับเพื่อให้หุ้นมันพุ่งเยอะๆนะแล้วก็ยัดหุ้นที่เก็บไว้ตั้งแต่ตอนเน่าๆขายให้กับเม่าเนี่ยนะครับเขาก็จะใช้วิธีปลอมรายได้ครับง่ายมากเลยนะครับก็คือหาลูกหนี้ปลอมมาเยอะๆเออนะครับหาลูกหนี้ปลอมมาเยอะๆหมายถึงว่าใครไม่ก็ไม่มีใครซื้อหรอกนะครับก็ตั้งขึ้นมาเลยว่ามีคนมาซื้อไปร้อยล้าน สองพัน ล้านอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็ใส่ไปเลยเป็นรายได้นะครับโดยที่ไม่ได้ต้องสนใจว่าขายได้จริงหรือเปล่านะครับก็ใส่เป็นลูกหนี้การค้าไปก่อน นะครับคนที่เขาอ่านบัญชีไม่ละเอียดนะครับไม่ได้อ่านบัญชีไม่ละเอียดคือเห็นแค่รายได้โดดขนาดนี้กำไรพุ่งปรี๊ดขนาดนี้เข้าซื้อเลยนะครับราคาพุ่งทันทีนะครับแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับและถามว่าอ้าวแล้ววันนี้ถ้าเราอยากจะระวังอยากจะดูลูกหนี้การค้าเนี่ยมันไปดูที่ไหนนะครับมันไปดูที่ไหนนะครับคำตอบคือจริงๆรายการแรกในลูกหนี้การค้าเนี่ยก็คืออยู่ที่บัญชีแสดงฐานงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับก็คืองบดุลนะครับเราก็ไปดูในงบดุลก่อนว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยงวดนี้เมื่อเทียบกับงวดที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับสมมุติว่า ปีนี้นะครับปีนี้นะ เทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วขายได้หนึ่งร้อยล้านบาทปีนี้ขายได้สองร้อยล้านบาทเออปรากฏว่าลูกหนี้การค้าปีที่แล้วนะร้อยล้านเนี่ยได้ยี่สิบล้านถ้าเอาความเหมาะสมเหมาะสมสมควรนะนะหมายถึงว่าตามแบบสัดส่วนแล้วเนี่ยปีนี้ขายได้สองล้านลูกไอ้สองร้อยล้านนะลูกหนี้การค้าควรจะประมาณสี่สิบล้านถูกไหมมันจะได้เป็น relate กันก็เหมือนประมาณว่ามีลูกหนี้การค้าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นการโกงเนี่ยมันจะโดดมากเช่นปีร้อยล้านลูกหนี้การค้ายี่สิบล้านปีสองร้อยล้านลูกหนี้การค้าหนึ่งร้อยล้านขึ้นมาแปดสิบล้านเลยนะครับหมายถึงว่ายอดขายใหม่ที่คุณขายได้หนึ่งร้อยล้านเนี่ยเป็นลูกหนี้การค้าถึงแปดสิบล้านล้วนๆซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นรายได้ที่ไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับ เวลาเราเจอตัวเลขที่มันกระโดดมันผิดปกติแบบนี้นะครับสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะก็คือไปดูในหมายเหตุประกอบงบการเงินหัวข้อลูกหนี้การค้านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งตัวเลขมันโดดหรือเปล่าจากปีที่แล้วนะครับจากงวดที่แล้วนะครับเปรียบเทียบคือมันจะเพิ่มเนี่ยมันไม่แปลกนะบอกก่อนคือมันขายมากขึ้นนะครับลูกหนี้การค้าก็ควรจะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกันเนาะแต่หมายถึงว่ามันจะต้องเพิ่มเป็นสัดส่วนอะมันควรจะเพิ่มจากถ้าเพิ่มขึ้นสองเท่าควรจะเป็นยี่สิบเป็นสี่สิบไม่ใช่ยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแบบนี้มันมากเกินไปนะครับคราวนี้เราก็ต้องไปดู aging ของลูกหนี้การค้าด้วยว่าลูกหนี้การค้าในหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยเขาจะแบ่งให้ชัดเจนเลยว่าเอ่อค้างชำระศูนย์ถึงสามเดือน สามถึงหกเดือน หกถึงเก้าเดือน เก้าเดือนถึงสิบสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเขาก็จะมีเกณฑ์ตัดชำระออกไปว่าเมื่อไหร่ที่ค้างชำระเกินเวลาเท่านี้เขาถือว่าเป็นหนี้สงสัยจะสูญแล้วเขาก็จะตั้งสำรองไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับการตั้งสำรองหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายมันก็จะไปทำให้งบกำไรขาดทุนในงวดต่อๆไปเนี่ยย่ำแย่ลงนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาเหมือนเขาจะโกงมาแบบนี้เนี่ยเออ ไตรมาสนี้ก็จะงบดีมากใช่ไหมครับแล้วพอผ่านไป สองสาม ไตรมาสก็จะไปตั้งงบสงสัยจะศูนย์งบก็จะแย่มากๆหุ้นก็อาจจะตกอย่างรุนแรงนะครับเขาคนที่ปั่นหุ้นก็อาจจะไปเก็บหุ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เราก็ต้องมาดูอีกว่าเออแล้วไอ้แล้วไอ้แบบนี้เนี่ยมันมันมันโอเคไหมมันน่าเชื่อถือไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำนะสมมุติว่าอัตราส่วนของลูกหนี้มันกระโดดเยอะๆแบบนี้นะกระโดดแบบรายได้โตสองเท่าลูกหนี้โตหกเท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องไปถามบริษัทครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมสัดส่วนลูกหนี้การค้ามันเพิ่มขึ้นสูงขนาดนี้นะครับบริษัทก็อาจจะมีคำตอบมาว่าอ๋อ ถ้าบริษัทไม่มีคำตอบนี้ก็ควรจะเป็น red flag นะก็ควรต้องระวังว่าบริษัทยังไม่รู้เลยว่าทำไมตัวเองเป็นลูกหนี้เยอะขนาดนี้ก็อันตรายเนอะแต่ถ้าเขาตอบอย่างมีเหตุผลนะเช่นสมมติสมมตินะสมมติบอกว่าเขาเน้นไปขายต่างประเทศมากขึ้นแล้วลูกค้าต่างประเทศเนี่ยทั้งหมดเป็นเอ่อเป็นดีลเครดิตหมดเลยเพราะว่าลูกค้าต่างประเทศซื้อเป็นล็อตแรกเขาไม่ยอมใครซื้อเงินสดอ้าวเอออย่างนี้ฟังขึ้นไหมอย่างนี้ถือว่าฟังขึ้นไหมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยก็เป็นไปได้นะอ่าเราก็อาจจะยอมรับได้เพราะว่าบริษัทนี้ก็มี story ไปโตที่ต่างประเทศจริงอันนี้มันจะเป็น dilemma แล้วว่าเราจะเชื่อเขาหรือไม่เชื่อเขาดีนะครับทำได้หลายแบบเนาะคือสิ่งที่ทำได้หลายแบบก็คือว่าคือคุณก็ต้องติดตามงบแหละถ้าคุณยังสนใจหุ้นนี้อยู่แต่คุณจะติดตามแบบจะซื้อหุ้นหรือไม่ซื้อหุ้นอันนี้แล้วแต่ถ้าคุณเชื่อคุณก็อาจจะซื้อหุ้นถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็อาจจะไม่ซื้อหุ้นแต่ใดๆก็ตามเนี่ยมันสามารถติดตามต่อได้นะครับโดยดูที่หมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยแหละนะครับถามเขาเลยครับว่าเครดิตมันกี่เดือนเออเครดิตมันกี่เดือนเขาบอกเครดิตสามเดือนใช่ไหมเราก็ไปดูหมายเหตุประกอบงบการเงินครับปีนี้ปีนี้ใช่ไหมเอ่องบไตรมาสนี้เนี่ยเราก็ดูไว้ว่าศูนย์ถึงสามเดือนเนี่ยมันเท่าไหร่ใช่ไหมเออแล้วพอข้ามไตรมาสไปเนี่ยไอ้ไอ้หนี้ก้อนเนี้ยมันจะต้องกลายเป็น สี่ถึงหก เดือนอันนี้คือจุดสูงสุดที่เราเรารับได้แล้วใช่ไหมครับเพราะว่าสมมุติว่าเขาเนี่ยมาซื้อตอนกลางเดือนอ่ะสมมติว่าลองลองคิดสภาพสมมติเขามาซื้อตอนปลายเดือนคือจริงๆคือเขาก็เพิ่งค้างชำระไป ไม่ถึงอ่ะอย่างนี้ดีกว่าก็คือจริงๆค้างชำระสูงถึงสามเดือนเนี่ยมันก็บอกครบถ้วนอยู่แล้วนะครับว่าเออมัน มันเทียบจากเวลาหนี้สินจริงๆเนอะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่มันเลขศูนย์ถึงสามเดือนเนี่ยมันเกินเยอะๆนะครับไปแตะ สี่ถึงหก เดือนเยอะๆเช่นไอ้บอกเอาไว้ก้อนที่มากขึ้นร้อยล้านเนี่ยแปดสิบล้านเนี่ยตอนแรกมันอยู่ศูนย์ถึงสามเดือนหมดเลยนะครับเดือนต่อมามันยกทั้งก้อนไปอยู่ สี่ถึงหก เดือนอันนี้ต้องระวังนะครับแต่จะบอกว่าบางทีมันก็ได้กล้อมแกล้มบ้างเล็กน้อยคือเราจะบอกว่าลูกหนี้การค้าเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้จ่ายแบบสามเดือนเป๊ะๆเข้าใจไหมถ้าใครทำธุรกิจจะรู้บางทีสามเดือนเนี่ยคือรอบเข้ามาเก็บเช็คคุณได้เช็คไปคุณต้องรอสิ้นเดือนคุณต้องรอวันออกเช็ควันที่ห้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะเหลื่อมไปสี่เดือนได้บ้างนะครับดังนั้นน่ะต้องดูพยายามดูเจตนาบริษัทให้ดีนะแต่มันควรจะลดลงอ่ะมันไม่ใช่ว่าทั้งแปดสิบล้านร้อยล้านมันเป็นอย่างนี้ทั้งก้อนมันก็ดุไปนะครับแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ยังพอสงสัยได้พออาจจะเชื่อได้บ้างนะแต่ถ้าไปถึงจุด หกถึงเก้า เดือนแล้วเนี่ยอันนี้ควรจะรู้ red flag ชัดเจนแล้วว่าอันตรายมากนะครับควรน่าจะเก็บไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็ต้องระวังเนอะ สุดท้ายแล้วเนี่ยการดูหนี้สิน มันสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่ขายของเป็นหลักนะครับมันเป็นช่องทางการไซฟอนเงินการโกงเงินการปลอมบัญชีการอะไรอะการหลอกบัญชีการหาเงินเลยจากนักลงทุนรายย่อยเนี่ยง่ายมากนะครับเราเคยเจอประเด็นใหญ่ๆอย่างปิกนิกอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ไม่ใช่ปิกนิกเอ่อ ชื่ออะไรนะบริษัทที่ขายบัตรโทรศัพท์มือถืออ่ะเออจำชื่อไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะก็เป็นบริษัทขายบัตรโทรศัพท์มือถือที่เคยดังมากในประเทศไทยนะครับแล้วเขาก็ไซฟอนเงินก็ไม่ไม่รู้ว่าไซฟอนไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่านะแต่คือเขาไปฝากขายซึ่งตามหลักแล้วฝากขายเนี่ยมันจะไม่รับรู้รายได้เพราะว่าความเสี่ยงของสินค้าเนี่ยมันมันไม่ได้ไปโอนไปให้คนขายมันยังอยู่ที่เราขายไม่ได้เราก็ต้องรับคืนเนาะแต่เขาไปรับรู้เป็นรายได้เป็นเครดิตนะพอรับรู้งี้งบก็โตดีมากครับแล้วพอวันนึงของมันขายไม่ได้ขึ้นมาเรื่องมันก็แดงออกมาว่าเขาลงบัญชีผิดประเภทใดๆอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอันตรายขึ้นมาดังนั้นก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะเข้าใจผมอยากให้ทุกคนเห็นภาพความสำคัญของลูกหนี้การค้าเป็นหลักนะครับแล้วก็จะไปขยายความกันอย่างไรติดตามกันลึกซึ้งแค่ไหนนะครับอันนี้ก็สามารถดูได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST